เจสวัสดีครับเจสวัสดีนะครับอยู่ที่อีมาร์ทนะครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างครับมีรุ่นไหนเอ่ย
วันนี้เราจะมี รุ่นใหม่มานำเสนอนะคะ
อ๋อ
คือ รุ่น GXL รุ่นอะไรนะ
หนึ่งศูนย์สามสอง เอฟ จี เอ
อ่ะหนูขอถอดนะ
ได้ได้ได้เรียกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ดีกว่าเนาะ
นวัตกรรมใหม่นะคะ คือรุ่นเก่าก็คือรุ่นเก่า รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ที่เป็นจอทัชสกรีนและสามารถต่อออกทีวีได้หนูเอาจอคอมมาเป็น
อืม
เดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามันต่อออกทีวียังไงคีย์คีย์บอร์ดยังไง
อืมต้องต้องบอกว่าเคยเคยมีรุ่นแบบจอทัชสกรีน
เคยมีรุ่นแบบนี้แล้วแต่เป็นเป็นรุ่นเก่า
อ๋อนะครับเดี๋ยวลูกค้าจะงงแต่ อันนี้เป็นรุ่นรุ่นใหม่
ตอนนี้เป็นรุ่นใหม่
ครับผม
แต่มันจะเขียนรหัสเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นต้องให้ลูกค้าดูดีๆ
อืม ครับผม
ว่ารุ่นใหม่เป็นยังไง รุ่นเก่าเป็นยังไงนะคะอ่ะพี่เบียร์ลองลองเลยค่ะ
ครับผม อันนี้ก็คือเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับการใช้งานยังไงครับคุณเวีย
อ่าการใช้งานนะครับเวลา
พี่เบียร์เปิดปากเลย เปิดปาก
ฮะ อ่าเปิดปากนะครับ
อ่าเปิดปากเลยก็ได้
เปิดปากนะครับอ่า ตัวนี้นะครับอ่าการใช้งานนะครับ เวลาเราเปิดเครื่องมาเนี่ยหน้าจอก็จะเป็นอย่างแบบนี้นะครับ แล้วก็เราจะใช้
ครับผม
Wi-Fi เชื่อมต่อนะครับ เราก็เข้าไปที่ Setting นะครับ
ครับผม
อ่า Setting เสร็จปุ๊บนะฮะ ที่บ้านเนี่ยมีสัญญาณ Wi-Fi นะครับ มันจะก็ชื่นอาจะขึ้นโชว์นะครับ แล้วก็ให้เรากดเข้าไป
เราก็เลือกสัญญาณ Wi-Fi เลย
นะครับเราก็เลือกสัญญาณ Wi-Fi สมมุติ
อ๋อ
ที่ร้านเราเนี่ยจะเป็น True Home สองจี
ครับผม
นะครับเราก็กดเข้าไปเสร็จ
ครับผม
มันจะมีให้ใส่รหัส password ของเน็ตเน็ตที่บ้านเน็ตที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อ่าแล้วก็จะพอนั้นเสร็จปุ๊บมันก็จะเชื่อมต่อนะฮะมันจะขึ้นคำว่าเชื่อมต่อแล้ว
อืม ครับผมแล้วก็ใส่เข้าไปนะ อ๋อ อืม
นะครับ พอเสร็จเรียบร้อยนะฮะก็ย้อนกลับไปเข้าหน้าเดิมตรงนี้สามารถเล่น YouTube อ่า
อืมอันนี้ก็คือเข้า
อ่า
YouTube ได้เลยนะครับ
ใช่ครับก็กดครับ
แต่ตอนนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นจอทัชสกรีนนะคะ
ครับผม
อืม
จิ้มเลยมีทั้งรีโมทแล้วก็เป็นจอทัชสกรีนเลย
อ๋อ
ครับ
นะคะ
ก็จิ้ม YouTube เข้าไปอย่างเงี้ยครับ
ครับผมครับ
แล้วก็ อ่ารอสักครู่นะฮะ มันก็จะสามารถพิมพ์พวกหนังพวก
เพลงอะไร
music เพลงอะไรพวกนี้ครับตามที่เราต้องการได้เลย
ก็ ก็คือดูเหมือนเราดู YouTube ปกติใช่ไหมครับหรือยังไง
ครับเหมือนมือถือครับ
อ๋อนี่นะครับ
ตรงแว่นขยายเนี่ยนะครับ
อ๋อครับแล้วก็ค้นหานะครับ
แว่นขยายแล้วก็พิมพ์ได้เลยนะครับ
ครับผม
พิมพ์ก็ตัวหนังสือก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ภาษาอังกฤษ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็กดปาดไปนะฮะ เลื่อนอย่างนี้ เหมือนอ่าเหมือนมือถือครับ
มันมือถือนะครับก็ก็จะเป็นภาษาไทยนะครับอืม
เนี่ยครับ ใช่ครับเพราะว่าอันนี้ผมตั้งค่าคีย์บอร์ดไว้เป็นแบบ ให้เล่นเหมือน พี ซี แล้วเพราะว่าเราต้องอ่าสามารถต่อกับพวกเมาส์คีย์บอร์ด
เนี่ยค่ะเราสามารถต่อ
อืม
ได้ด้วย
คีย์บอร์ดได้รุ่นใหม่
อ๋อ เสร็จแล้วเราก็ต่อเข้ามาตรงนี้ได้นะครับ
นะฮะ อ่าต่อได้ครับ
คีย์บอร์ด
เราก็สามารถเล่นได้อ่าอย่างนี้
อืม ก็เลยต้องตั้งค่าเป็นแบบนี้นะครับ
ใช่ครับ
อืมครับผมอันนี้ก็คือ
แล้วเนี่ยเราใช้ เอช ดี เอ็ม ไอ อันเนี้ยไปจะมีช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอเพื่อต่อเข้าทีวีที่บ้านเราได้
อ๋อ ครับผมอันนี้อันนี้คือใช้แทนจอทีวีนะครับ
ใช่เราใช้แทนจอทีวีนะคะ
ครับผม
อ่า
อ่ะแล้วเรากำลังใช้คีย์บอร์ดอยู่จะใช้เมาส์คีย์บอร์ดได้เลยนะคะ
อ่านี่ใช้คีย์บอร์ด ครับผมเนี่ยครับ มันสังเกตดูฮะมันจะเลื่อนตรงนี้นะครับเป็นรูปเมาส์เลย
อ๋อ
นะครับรูปลูกศรนะครับนะครับจากจอนี้มาเข้าจอนี้
ครับผม ครับผมก็คืออันนี้อันนี้ก็เป็นเป็นหน้าหน้าเดียวกันนะครับหน้าเดียวกันมามาเชื่อมต่อมาที่นี่นะครับก็คือเป็นจอทีวีนะครับหมายถึงว่าเชื่อมเชื่อมจากเอ่อทัชสกรีนแล้วก็มาจอทีวีได้นะครับ
ครับ อ่า ใช่ครับ อ่า อ่า ครับ อันนี้เราก็พิมพ์คีย์บอร์ดได้ด้วยนะครับ
อ๋อ
แล้วก็พอเราเลือกเสร็จปุ๊บก็ใช้เมาส์คลิกได้เลยนี่อย่างนี้เลย
อ๋อครับ
เมื่อกี้พี่พจน์บอกเพลงอะไรนะคะ
อ่า
เพลงเอ่อโอมรักกูหลงกูครับ
อ่ะพี่เบียร์
นะอ่ารัก
ได้ครับ ลองลอง
โอมรักกูหลงกู
อ่า
อืม
ชื่อเพลงนะครับเป็นของ
ครับผมผมย้อนกลับก่อนนะครับอ่าปิดตัวนี้ก่อน
อ๋อ
รับโอมรักกูหลงกูก็พิมพ์เข้าไปนะฮะ
ครับผม
นี่ฮะโอม
อันนี้ก็คือ
รักกูเดี๋ยวนะหลงกู enter เข้าไปนะครับปั๊บนี่แล้วก็จะเปลี่ยนเนี่ยครับ
ครับผมแค่เพลงนี้นะครับเพลงนี้เพลงนะครับ
อันไหนเอ่ย กดคลิกเข้าไปนะครับ
ครับผมอันนี้ก็คือเพลงนี้นะครับ
ทำขยายจอใหญ่ได้นะครับก็
อ๋อ
โดยการคลิกตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับนะครับ
อันนี้ก็คือเต็มจอนะครับ
อ่าเต็มจอครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็ยังสามารถปรับค่าความละเอียดได้ด้วยนะครับเห็นตรงลูกน้ำสามไอ้จุดสามจุดนะฮะจุดสามจุดครับผมเนี่ยครับแล้วก็เลือกคุณภาพความละเอียดอ่าจะขึ้นมาได้ถึง
อ๋อ จุดสามจุดด้านบนนะครับก็คือ ครับ
หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับแล้วแต่วิดีโอครับตอนนี้ผมตั้งให้เป็นสัก
อ๋อ อ๋อ
สี่ร้อยแปดสิบ
ครับผม
นะครับเพราะเน็ตบางรุ่นมันไม่เสถียร
อืม
อ่าเอาเอาจอใหญ่เลย
ครับผมอันนี้ก็คือความพิเศษนะครับนวัตกรรมใหม่จริงนะครับก็คือสามารถเชื่อมจากจอนี้มาใส่จอนี้ได้นะครับโดยใช้เอ่อเมาส์ได้ด้วย
อ่า ใช้สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ต่ออ่า
อ๋อครับ ครับผมเดี๋ยวผมดูด้านหลังนิดนึงครับ
ค่ะ
คือต่อตรงนี้นะครับผมนี่นะครับคือต่อสายแล้วก็มาเข้าด้านหลังอย่างนี้ใช่ไหมครับ
มาเข้าด้านหลัง
เนี่ยค่ะ เอช ดี เอ็ม ไอ ช่องนี้นะคะ
ครับผม
ห้องนี้ เอช ดี เอ็ม ไอ
ครับผม
เพื่อส่งภาพตัวนี้มายังจอ
จอทีวี
แต่เอใช้จอโน้ตบุ๊กนะคะ แต่ที่บ้านเราจะใช้จอทีวีก็ได้มันจะได้ใหญ่ๆชัดๆใช่ค่ะแล้วมันไม่ใช่มีแค่นั้น
อ๋อก็คือเราเรา จ่อเขาต่อเข้าทีวีได้เลยนะครับต่อเข้าทีวี
เราสามารถเอาสายสัญญาณต่อเข้าลำโพงตัวใหญ่ได้อีก
ครับผมก็คือหมายถึงว่าเราต้องการเพิ่มเสียงใช่ไหมครับ
ใช่พี่เบียร์เอ๋มองไม่เห็นนะ
เพิ่มเสียงขยายขึ้น
อันนี้นะครับก็
ครับเสียบตรงช่องอ่า output นะครับ
นี่เอ
นะฮะ
ยู เอ็กซ์ นะ
อ่าเอ
ถ้าใช้งานยังไงไม่เข้าใจก็ต้องโทรมาถามก็ได้นะครับ
ยู เอ็กซ์ output ครับผม
เพราะว่าอาจจะซับซ้อนสักนิดนึงนะครับ
พี่เบียร์เปิดเลยโอมรักคุณหลงคุณ
อันนี้ต่อเข้าลำโพงไปแล้วนะครับผม
โอมรักกูหลงกู
อ๋อเพลงนี้ครับเนี่ยครับเป็นนวัตกรรมใหม่จริงๆนะครับอันนี้ต่อเข้าลำโพงใหญ่แล้วนะครับคุณภาพเสียงก็จะขยายขึ้นนะครับโอ้โหสุดยอดสุดยอด สามารถร้องคาราโอเกะได้นะครับ
ตอนนี้ก็จะออกทั้งตรงนี้และตรงนี้
ถามตรงตรงๆเธอก็ไม่รับรัก
อ๋อ ก็คือออกลำโพงตรงนี้ด้วยนะครับ
นี่ก็ออกด้วย
ทักแชทไปเธอก็ไม่ตอบหลอกขนาดนี้เธอก็ยังไม่
มีไม้ให้เลยนะคะ
อ๋อ
ชอบแล้วจะให้ทำอย่างไร หรือว่าเธอมีใครอยู่แล้วแต่ฉันไม่ยอมกิน
อ่าอัพตัว แล้วตัวนี้ก็จะมีไม้ให้ด้วยสองอัน
อ๋อมีอ๋อมีไมค์สองสองตัวนะครับมีไมค์สองตัวนะครับ
ใช่มีไม้สองอัน เป็นไม้ดีๆเลยสองสองสองอันนะคะ
ครับผม
เนี่ยมีไม้สองอันให้เลย
มีไมค์สองตัวนะครับ สามารถต่อเข้าโทรทัศน์ได้นะครับ
นะคะ ได้ค่ะ
แล้วแล้วตัวนี้คือเราพิมพ์หมายถึงเราใช้พิมพ์เหมือนค้นหาใช่ไหมครับด้วยยังไง
อ่าค้นค้นหาถ้าใน YouTube เนี่ยก็จะค้นหานะครับ
ก็คือพิมพ์พิมพ์จากตัวนี้ได้
พิมพ์จากตรงนี้ได้เลย
พิมพ์จากตัวนี้ก็ได้หรือจิ้มจากตัวหน้าจอเลย
อ๋อ
พิมพ์จาก
อ๋อ
ก็ได้
หน้าจอก็ได้
อ๋ออ๋อครับก็คือ
เพราะว่าตัวนี้เป็นเป็นจอทัชสกรีนแล้วก็จิ้มจิ้ม
จะขึ้นอย่างเงี้ย
อืม
จิ้มจิ้มลงไปได้เลย
ครับผมครับก็ก็ใช้งานได้หลาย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 ที่นะครับ
ใช่ค่ะใครจะซื้อแค่นี้
แต่ถ้ามีเมาส์ มีเมาส์คีย์บอร์ดเนี่ยจะได้สะดวกกว่า
อ๋อ ดีกว่าเราไปกดตรงโน้นนะครับก็คือมีเมาส์ก็จะง่ายกว่านะครับ
ใช่ครับง่ายง่ายกว่า
อืมเอางี้มันขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคน
อ๋อ อันนี้ <laughs> ใช่ครับ
บางคนชอบคีย์บอร์ดเมาส์
อืม
บางคนชอบจิ้มเลยก็ได้
ชอบจิ้มหน้าจอเลยก็ได้นะ
ในรีโมทก็มี
อืม
อ๋อ นะครับ
รีโมทก็มีนะคะเรา
รีโมทก็มี
อืม
สามารถเอ่อเอ่อใช้รีโมทก็ได้
ครับผม
คีย์บอร์ดนะอาจจอ คีย์บอร์ดอะคีย์บอร์ดหน้าจอ
อ่ะอันนี้
อ๋อนี่ไง
คีย์บอร์ดหน้าจอก็คลิกตรงนี้
อันนี้ก็คือ อ๋อ
คีย์บอร์ดหน้าจอ
อ่าคีย์บอร์ดหน้าจอก็ได้จิ้มจอจอ
อ๋อ
touch screen เลยอย่างเงี้ย
ครับผมครับ
จะเอาอะไรเราก็จิ้มไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะนี่เอพิมพ์มั่วนะคะ
แล้วลำโพงนี้ก็คือเราสามารถต่อได้ทุกทุกรุ่นไหมไม่
ทุกรุ่นครับ
ไม่ว่าอะไรเรามาต่อได้เรามีปีศาจเจ็ดตาเรามี
ทุกรุ่น อ๋อ
เอ็ม สิบแปด อะไรมาต่อได้
อ๋ออ๋ออ๋อก็คือพูดถึงว่าเราต้องการอืม
ตัวนี้ก็จะดังตัวนี้ก็จะดังนะคะเวลาสมมติว่าอันนี้อยู่ในครอบครัวอยู่เฮ้ย
ครับผม
คนมาเยอะ
เราต้อง
อยากออกทีวีอ่าเอาเอา
ขยับอยาก
เอช ดี เอ็ม ไอ ออกสู่ทีวีได้เลย
<laughs> อ๋อ อ๋อ
แล้วอยากพิมพ์ไกลๆขี้เกียจเข้ามาจิ้มจิ้มจิ้มใช้คีย์บอร์ดเมาส์ไร้สายเลย
อ๋อแล้วก็ใช้นั่งควบคุมอยู่ไกลๆได้นะครับ
เนี่ยค่ะตัวนี้คือตัวต่อของคีย์บอร์ดเมาส์ไร้สาย
ครับผม
นะคะ
ครับ
ตัวนี้จะมีอยู่แล้วก็จะเหลือช่อง U ยู เอส บี อีกช่องหนึ่งอีกไม่เราเสียบแฟลชไดรฟ์ได้อีก
อ๋อ อ๋อตัวคีย์บอร์ดนี้คือมันไร้สายใช่ไหมเจ๊
เนี่ยอันนี้ไร้สาย
ผมไม่ได้สังเกตนะครับอ๋อโอเคครับ
เมาส์คีย์บอร์ดไร้สาย อ่า
คือตอนแรก
เนี่ยไร้สาย
ตอนแรกผมนึกว่ามีสายนะครับ ไม่ไม่มีสายนะครับเป็นไร้สาย
ไม่ไม่เอกใช้แบบไร้สายจะใช้แบบมีสายก็ได้แล้วแล้วแต่เราแต่ความสะดวกสบายคือไร้สายมันจะโอเคกว่า
อ๋อ ดีจัง อ๋อดีดี <laughs> มันจะไม่พลุงพลังเนาะ
ใช่ไหมคะอันนี้เราก็ร้องเราอาจจะเอาเอาเอาออกทีวีใหญ่
ครับ
แล้วเอาตัวนี้เป็นตัวเลือกก็ได้แล้วแต่เราทุกอย่างแล้วแต่เราหมดเลยเป็นตัวเลือกเพลง
อ๋ออันอันนี้คือเป็นตัวเลือกของลูกค้านะครับผม
ใช่ไหมคะแล้วตัวนี้ก็สามารถใช้แบตเตอรี่รถยนต์เพิ่มได้เหมือนกับตัวอื่นเนี่ยแบบแบบแบตเตอรี่รถยนต์ต่อแบตเตอรี่รถยนต์ได้
อืม ครับผม
นะคะตัวนี้ก็เป็นดอกแปดนิ้ว แปดสิบวัตต์ อาร์ เอ็ม เอส
ครับผม
สามารถใส่ขาตั้ง
ครับผมสามารถเอ่อใส่ขาตั้งได้นะครับ
สามารถใส่ขาตั้ง มีล้อนะคะ คุณพี่ขามีล้อ
อ๋อก็คือสมมุติว่าเราลงข้างล่างเราก็เลื่อนได้นะครับ
ใช่เนี่ยมีล้อเนี่ยล้อได้เลื่อนได้
อ๋อด้านล่างด้านล่างด้านล่างมีล้อนะครับมีล้อนะ
แล้วก็มีมีหูลากค่ะพี่พศ
ด้านบนนะ
เนี่ย
อ๋อมีเหมือนเป็นกระเป๋าลากนะครับ
ใช่เป็นกระเป๋าลากเราเราพกเราไปโฮมสเตย์ที่ไหน
อืม
เราไปเที่ยวต่างจังหวัดที่ไหนเราเอามันไปด้วยได้เลยนะคะ
อ๋อดีดีครับตัวนี้
มันก็จะเพิ่มเพิ่มความบันเทิง อย่างบางทีบ้านพักเนี่ยเขาจะมีทีวีให้ เราก็เอาแค่ตัวเนี้ยไป แล้วก็ไปต่อเข้าทีวีแล้วก็เฮฮาปาร์ตี้กันได้เลยอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ อ๋อได้เลยนะครับอันนี้อันนี้คือนวัตกรรมใหม่จริงๆนะครับ
นวัตกรรมใหม่คือเอสรุปง่ายๆก็คือ สามารถใช้จอทัชสกรีน
ครับผม
นะคะ จอทัชสกรีน มีรีโมทนะรีโมทอยู่ในกล่องเนาะมีรีโมทยิงได้
อืม
ใช้คีย์บอร์ดเมาส์ได้นะคะ
ครับผม
เอ่อ
ต่อ
เอ่อ line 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 aux เข้าไอ้ line out ใช่ไหม
โอ้ Line out
line out เข้าสู่
layout
line in ของลำโพงใหญ่ได้
ครับผมได้นะครับ
นะคะ และที่สำคัญพี่เบียร์คนชอบแน่นอน
อ่าตัวนี้
แอปแอปแอปคาราโอเกะหน่อย
เข้าไปที่ My
อ๋อนี่นะครับ
มีแอปคาราโอเกะด้วย
Application นะครับ My
อ๋อมี
นะคะ
Application เราสามารถดูหนังทีวีออนไลน์ได้นะครับ
ทีวีออนไลน์
อ๋อ
ทีวีออนไลน์เราคลิกไป ตอนนี้ก็จะมีให้เลือกนะฮะสามห้าเจ็ดเก้าช่องวันอะไรพวกนี้ได้หมดเลย
อ๋อก็คือมีทีวีออนไลน์ให้ดูด้วยนะครับ
นะครับนะครับ
มีเนี่ย
อ่าทีวี
ปื๊ดปื๊ดปื๊ด
เออโอ้อันนี้
ข่าวดู
เลย
ดูได้เลยโอ้แจ๋วเลยเนี่ย
ข่าว อ่าคลิกเข้าไปนะฮะลองคลิกเข้าไป
อืม
อ่านี่ก็เป็นข่าว
เนี่ยนะครับ
อ่าเจอธรรมนัสพอดีนะ
ย้อนกีฬากันหน่อยนะคะ กีฬาวันนี้มีผลงานที่ยอดเยี่ยมต่อเนื่องเป็นวันที่สองแล้วนะคะ
<laughs> อันนี้ก็คือดูโทรทัศน์ได้นะครับผมครับผม
นะคะแล้วก็แอปแอป
ของโปรอาร์มค่ะกีรเดชอภิบาลรัก
อ่าแล้วก็ย้อนกลับไปนะฮะย้อนกลับ
ในศึกกอล์ฟบี เอ็ม
ลูกศรย้อนนี่เลือกได้เลยนะครับว่าจะเอาอะไรใช้เมาส์เนี่ย
ครับผม ใช้เมาส์จิ้มจิ้ม
scroll ได้เลยนะครับ
มันง่าย
นะครับ
อ๋อมันง่ายเลยนะครับ
นะครับ scroll ได้เลย
หรือไม่มีเมาส์ก็จิ้มจิ้มจิ้มเพราะมันเป็นจอ
เราเรา
อ่า
ทัชสกรีน
ครับผมอันนี้คือความสะดวกสบายนะครับ
อ่านี้ออก แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ดู Netflix ก็ได้นะครับ
Netflix
ใครมีรหัส Netflix ก็สามารถดู Netflix เข้าได้
Netflix ใส่ได้
ครับใครคอหนังก็ดูได้เลย
อืม ดูหนัง
ใครคอคาราโอเกะมาตัวนี้ค่ะ
อ่าคอคาราโอเกะมาที่ Star Maker
อ๋อก็มีคาราโอเกะให้ร้องนะครับโอ้โหแจ๋วเลยเนี่ยสำหรับคนชอบร้องเพลงนะครับ
ครับ อ่า Star Maker
ใช่ เอถึงบอกว่าตัวนี้ work เป็นนวัตกรรมใหม่
อื ม อืม
ซึ่งเป็นอะไรที่ราคาจับต้องได้
ครับผม
ความสุขของชีวิตนะคะ อ่า
อืม
อ่า
ดูหนังคาราโอเกะ ดู YouTube ดูละครย้อนหลัง ขอให้มีอินเทอร์เน็ตอย่างเดียว แต่ตอนนี้ทุกคนมีอินเทอร์เน็ตหมดมือถือก็ได้แค่แชร์มือถือแชร์
อืม ใช่
hotspot จากมือถือเข้าสู่ได้เลย
ตัวนี้เวลา เวลาเปิดไอแอปตัวนี้นะครับใครอยากจะ
ครับ
login อะไรพวกนี้ login ทาง Facebook ทาง ไลน์ ได้เลยนะครับ
อ๋ออันนี้ได้เลยนะ
ใช่ครับแล้วเวลาค้นหาเพลงก็ค้นหาตรงรูปแว่นขยายแล้วก็กด
พิมพ์
คนชื่อชื่อคนร้องอะไรพวกนี้ได้หมดครับ
พิมพ์พิมพ์ ค้นหาได้เลยนะครับอันนี้
ครับชื่อวงเงี้ยวงแคทเงี้ยครับผม
อ๋อครับผมอันนี้อันนี้เรียกว่าตอบโจทย์ดีกว่านะครับเรียกว่าครบดีกว่านะครับตัวนี้นะครับ
ใช่ คือตัวนี้ดูหนัง ใครติดละครก็ดูได้
ครับ
ใครติด Netflix ก็ดูได้
อืม
ใครติดข่าวก็ดูได้
อืม
ใครคาราโอเกะก็ได้
อืม
ร้องมีไมค์ให้เลย
ตัวนี้เป็น
มีไมค์ให้เลย
อ่า
ออกสู่ทีวีได้
ครับผมอันนี้ต่อเข้าทีวีได้
ใช้คีย์บอร์ดเมาส์ได้
ครับผม
ต่อลำโพงนอกได้ หนูว่าครบเซตแล้วนะพี่ตอนเนี้ย
อันนี้คือตัวนี้คือเรียกว่านวัตกรรมใหม่ดีกว่านะครับเจ้ครับผม
เพื่อความบันเทิงนะคะเพื่อความบันเทิง
อย่างเงี้ยครับ
ตัว
อย่างนี้ เปิดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
อ๋อครับผมอันนี้ก็ชื่อเพลงขึ้นมานะครับผม
ครับผม ใช่ครับ
อืม
แล้วก็เปิดเนี่ยครับ ก็กดที่คำว่าเริ่มมันก็จะขึ้นดนตรีมา แล้วทีนี้เราก็ใช้ไมค์ไมค์ของตัวเนี้ยร้องเพลงเสร็จปุ๊บ
อ๋อ ร้อง
พอร้องจบเนี่ย มันก็จะมีคะแนนให้ แล้วก็มันสามารถบันทึกเข้าไปใน
อ๋อ
อ่าของของเราได้เลยนะครับ
อ๋อครับผม
อัดเสียงฟังอ่ะ
อ่าอัดเสียงได้เลย
อ่า อุ้ยฉันเสียงดี
ที่เรา
เสียงดี
ขนาดไหนอ่า
ร้องไว้อะครับ
ที่เราร้องไว้นะครับอันนี้ก็คือ
เราลองดูซิว่าเราจะได้แค่ไหนอ่า
อ๋อ
มันได้หมดเลยพี่หนู
เราจะได้กี่คะแนนอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ หนูคิดว่ามันตัวนี้มันตอบโจทย์ ได้หมดเลย
อืม
มีอะไรที่เรายังลืมอีกไหม
มี
ราคาเป็นยังไงบ้างเจ้ตัวนี้
ตัวนี้แพงกว่ารุ่นเก่าจิ๊ดเดียว แต่คุณภาพดีกว่าเยอะมาก
ใช่
ตัวเก่ามัน ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ใช่ไหมคะ
ครับผม
ตัวนี้ หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ
อืมขึ้นมาอีกนิดเดียวเนาะเจ้เนาะอีกนิดเดียวแล้วคุณภาพเจ๋งกว่าด้วย
อีกนิดเดียวอีกกี่บาทล่ะ สองร้อยหรือเปล่า
ใช่ใช่
แค่นั้นเอง
เออโอเค
คือแล้วมันเจ๋งอะค่ะ
คือพูดถึงอุปกรณ์เสริมเราเราต้องซื้อเพิ่มใช่ไหมเจ้
อ่ะอุปกรณ์เสริม ถ้าเกิดใครอยากได้อุปกรณ์เสริมบอกเอ๋จัด
อืมเพราะว่าบางทีการการต่อการอะไรเราต้องปรึกษาคนขายก่อนใช่ไหมครับ
จัดอย่างนี้ ได้ปรึกษาโทรมาหาเอได้ แล้วเอก็จะอธิบายให้ฟัง
อ๋อ อ๋อครับ
แต่ หนูว่ามันดีกว่าเก่าเยอะมาก แต่ต้องรุ่นใหม่นะคะ
อ๋อครับ
ไม่ใช่รุ่นเก่านะรุ่นเก่าหมดละร้านเอไม่มีละ
ครับ
เอจะขายแต่ตัวรุ่นใหม่ละเอจะ
<laughs> รุ่นใหม่เลยนะ
เอจะขายนวัตกรรมที่มันดีขึ้นและดีขึ้นและดีขึ้นไปเรื่อยๆ
อ๋อ ครับ
นะคะ
โอเค
แล้วก็สินค้าร้านเอเอก็จะมีประกันทุกตัว ไม่ต้องกลัว
ครับผม
เอดูแลการดูแลอ่าดูแลประกันให้
ครับ ครับผม
มีอะไรโทรสอบถามได้แม่ค้าไม่เคยเปลี่ยนเบอร์เลยนะคะ
ครับโอเคครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ได้เจอนวัตกรรมดีๆนะครับเจ้โอเค
นวัตกรรมดีๆค่ะ แล้วเราทางร้านอีมาร์ทเราจะพยายามหาอะไรที่นวัตกรรมดีๆมาเรื่อยๆนะคะ
ครับผมโอเคครับขอบคุณนะครับเจ้วันนี้ครับขายดิบขายดีสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ